สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ในห้องครัวนะคะ มีสหายรอทำกับข้าวรู้เลยว่าจะทำกับข้าวกิน วันนี้เราก็จะทำเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ นั่นก็คือยำทูน่า ทูน่าที่ใช้ต้องเป็นทูน่าในน้ำแร่นะ อร่อยกว่า แล้วก็ส่วนผสมมีหอมแดง พริก ตะไคร้ แล้วก็อะไรนะ ผักชีฝรั่ง หรือจะใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ อ้อลืมเลยมะนาวด้วย วันนี้อยากกินยำ เพราะว่าไม่อ้วน เดี๋ยวสักพักแล้วก็จะไป
ยาว
เดี๋ยวสักพักจะเข้าไปที่มอนะคะ เพื่อ ไปลงอะไรนะ ไปประถมนิเทศ ตักใจหน่อยเดียวอุ้ยอุ้ยสามตัวเลยอุ้ย อุ้ย พอแล้วลูกบ๊ายบายกันแล้ว เดี๋ยวจะไปมอแล้วนะ กินเสร็จก็จะไปมอแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเลยอันนี้นี่นี่ พี่ปูเร็วพี่ปูพี่ปู